จ้าพี่น้องมื้อนี้ไทบ้านเดนมาร์กพาพี่น้องมาสถานที่หนึ่งนะที่ค่ะสมัยก่อนเขาขุดแร่ ลิกไนต์นะพี่น้องพอดีผ่านมาก็เลยว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะบรรยากาศภายในนะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะจ้า ทางในก็มีหม่องไปเดินป่าเด้พี่น้องเมื่อกี้เห็นเขาเจ้า มานะพาหมา ไป ย่างในป่าค่ะ บรรยากาศ ภายในสมัยเก่า คล้ายๆหนังคาวบอยเนาะพี่น้อง คือจั่งย้อนยุคเข้าไปไหม เพราะว่าพยาคารว่าเขาเจ้าจัดงาน ปีหนึ่ง5-6เทื่อมั้ง คนมาหลายเลยพี่น้องนี่นะ นี่ ข้างในอ่ะ เห็นคนย่างเข้าไป ย่างเล่นอยู่ย่างป่าเลย นี่หม่องนั่งเวลาเขาจัดงานนะ งานประจำปีปีหนึ่ง5-6เทื่อพยาคารว่า นี่คนไปเดินป่าพร้อมนี่นะพี่น้องทางในแต่ว่าบ่ได้พาพี่น้องเข้าไปดอก นี่ จะเป็นธรรมชาติประมาณนี้ล่ะนี่ทางในนี่นะ นี่นะ ธรรมชาติมีแม่น้ำมี ลำธาร มีปลามีหยังบางคนเขาก็ไปตกปลาก็มีบรรยากาศมา เข้าไปทางในพูนพี่น้อง นี่ล่ะหม่องนั่ง คนนั่ง เวลาจัดงานก็มานั่งกินข้าว กินหยังมีฮอดตู้เย็นเลยพี่น้อง นะ เขามีแสดงภาพสมัยเก่าพร้อม ที่เขาขุดแร่ธาตุลิกไนต์นะพี่น้องสมัยก่อนนี่ ภาพสมัยก่อน เห็นน่าสนใจนะ แล้วโอ้ยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเก็บภาพบรรยากาศ ภายใน ที่เขาเจ้า ขุดแร่ธาตุลิกไนต์เนาะพี่น้อง นะถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็กราบลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะ กับบรรยากาศ ภายในเหมืองขุดแร่ลิกไนต์เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็กราบลาพี่น้องเท่านี้เนาะ อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขเด้อจ้า สวัสดีจ้า